สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายกรจะพาไปหาเห็ด อันนี้รอบสองแล้วจ้า มาไปลุ้น จะได้อีกบ่ คลิปสองจ้า อู้พี่น้องพี่น้อง อู้ พี่น้องจ้า พี่น้องพี่น้องนี่ยังนี่แดงๆนี่ นี่จ้า นี่จ้านี่จ้า โอ้ย นี่จ้า มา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 ซอยเห็ดก้อนเก็บเนี่ยค่ะ จ้าพี่น้องเบิ่ง เพิ่นออกโอ้ย มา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 คุณยาย ซอยเก็บเนี่ยนี่ โอ้ย ฝนตกใส่เพิ่นเบิดคืน เพิ่นก็เลยอันนี้ พี่น้องจ้า โอ้ยวันนี้นี่พี่น้อง นี่ดวงดวงดวงยายก้อนเด้อจ้า เฮ้ย งามคักคักคักมาลุ่นซอยค่อยนี่อู้นี่นี่นี่พี่น้อง ว้าย โอ้ยดิพี่น้องนี่เบิ่งเพิ่นเพิ่นโอ้ยเป็นอยากขึ้นจังว่าเนาะ โอ้ยฝนตกใส่เพิ่นหลาย ได้อยู่พี่น้อง คลิปสองเด้อจ้าคุณแม่ติ๋ว คุณแม่หวาน โอ้ยขี้ดิน มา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 จ้า นี่ มาจ้ามาจ้า มามาพี่น้องนี่นี่ เก็บซอย ยายนี่ ไอ้ใหม่นะโพดพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเคลียร์อีกก่อนพี่น้อง นี่บ่ โอ้ยนี่ โอ้ย เถาก็เอานะพี่น้องเนาะมันอึดเนาะยามแรงเนาะ พอได้อันนี้ ได้กินเนาะ เบิ่งพี่น้อง ไม่ค่อย เห็ดเป็นขาดกวดอย่างดีโอ้กวดไปกวดอู้กวดเหมือนคาดเลยค่ะโอ้นี่นี่นี่อย่าคุณยาย โอ้ นี่พี่น้องมาจ้ามาเก็บกัน วาย จุ่มจุ่ม โอ้ย นี่หนึ่งดอก โอ้ย พี่น้องจ๋า ก็ได้หลายอยู่เด้อจ้านี่ มาจ้า มาจ้า มาหาซอยยายกรนี่ โอ้ย ต้นนี้เพิ่นกะเฒ่าแล้ว เอานี่พี่น้องนี่อันนึงนี่ โอ้ นี่ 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 น้องจ้า มา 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 เก็บนำกันจ้า โอ้ย เอาใหม่ก่อนนะ โอ้ย เอาเนาะ พี่น้องเนาะ มาจ้า มาจ้าพี่น้อง มาซอยยายกรเก็บในพี่น้อง โอ้ย หมานหม่องเดียวพี่น้อง หมาน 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 โอ้ย นี่ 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 พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เจ้า มันกำลังขึ้นจากขี้ดิน นี่ โอ้ย นี่จ้า นี่จ้า มา มา มาเก็บกันจ้า งาม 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 มาจ้า มาจ้า มาซอยยายหานี่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย มันอยู่ในขี้ดินนี่ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เหลียวก็บ่เห็นนี่ โอ้ย แตก ขี้ดินเต็มหลัง มา เอิ้นน้องสาว <laughs> เอิ้นน้องสาวพี่น้อง พี่น้องจ้า คลิปสอง ก็ยายกรขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้า แบตเตอรี่อ่อน นี่ก็พอได้แกงอยู่จ้า นี่ แบตเตอรี่มันอ่อน ขอจบคลิปแค่นี้นะจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับสไครบ์ยายษรยายกรด้วยนะคะ